มาแล้วมาแล้วนี่ครับนะคน กระพงตัวที่สามของปีหกแปดครับโอ้โห ใหญ่จริงๆสุดยอดครับนี่เจอแต่ละตัวนี่ ปีหกแปด กระพงปีหกแปดนี่ไซส์นี้เหรอนะคนโอ้ ฮะยังไงก็มาครับตัวที่สามของปีหกแปดครับกระพง ตามล่าไปเรื่อยๆครับ หวานเจี๊ยบ ไม่ยอมไม่อดตายครับ สวัสดีครับมานะคนวันนี้เราก็อยู่ที่ สะพานไม้ หลังโรงเรียนอนุบาลจันทาครับ หมายต้นไทรเรานี่แหละนี่ ต้นไทรเราเนาะจะได้มีร่มอยู่เนาะนะครับคน นี่เราก็มาถึงหมายเมื่อกี้เพิ่งกลางยอลงเมื่อกี้นี่เพิ่งเอาลงนะ น้ำไหลครับวันนี้น้ำไหล รู้สึกว่าปลาจะลอยเยอะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับนี่ บรรยากาศคลองยาวๆนี่ นี่ครับ หมายเราเราก็จะอยู่ร่มต้นต้นไทรนั่นนะนะคนนะ นี่ก็จะยาวไปถึงโน่นครับลาดยาวออกไปทางหอมศีลเนาะนะคน นะบรรยากาศครับ ยังไงก็ ฝาก มาลุ้นด้วยกันครับจะมีผลงานหรือเปล่าแต่ลูกปลาที่มันลอยเต็ม ลูกปลาเยอะครับ นี่ก็ตามชมตามลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานขนาดไหน ไปลุ้นไปชมกันเลยเนาะหาคนเนาะ เพื่อไม่มีการเสียเวลา ไปตามชมตามลุ้นกันเลยครับ อ๋อนาคนมาลุ้นกันมาลุ้นกันมีปลาวะเนาะไม่นี่เนาะ เป็นส้มไหนเนาะปลา ลองบ่วุ่นปลาน้อยลอยเต็มเลยพี่น้อง โอ้ปลาน้อย ปลาน้อยปลาน้อย ปลาใหญ่ไปเบิดนี่ นี่เนาะ นี่เนาะ ต้องคือว่าเรานี่เนาะ น้ำไหลอยู่เด้น้ำไหลอยู่เด้ ปลาน้อยลอยเต็มเลยสางนี่ไหม ไหน ปลาที่ร่องบ่ร่องเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ไหนเนาะนี่เนาะ ปลาบ่ร่อง ต้องหา ไม่ ปลาหน่อยเนาะ ขึ้นไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่เราไม่เขียน นี่ก็ไปยกอยู่เด้อ พอดีไงเรา ง่าย อะไรเนี่ยคือ เก่าเนาะพี่น้อง หาไม่สุด ขามันก็ขึ้นอย่างนี้ ปลาหน่อยพี่น้อง ปลาใหญ่เนาะ อืมอืมอืม เอาตะเพียนตะเพียนพี่น้อง ตะเพียนตะเพียน แต้มแรกมาแล้วตะเพียน แต้มแรกมาแล้วพี่น้องตะเพียนตะเพียน เฮ้ย ลมมาแล้ว ลมพัดเย็นสวยๆเนี่ยเป็นยัง ลมพัดเย็นสวยๆเนี่ยเป็นยังเนาะนะคน แต้มแรกมาแล้วพี่น้องแหกหมาน แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง ตะเพียนหน่อย เติมนี่ น้อง ตะเพียนหน่อยตะเพียนหน่อยนี่พอได้อยู่พอได้อยู่ แต้มแรกแต้มแรกแหกหมานพี่น้อง เก็บไปเรื่อยพี่น้อง หลังจากเขาบ่ได้ออกหลายมือแล้วพี่น้องหกมือพี่น้องบ่ได้ออก บ่ได้ออกไม้หกมือโลดพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้องหกมือ ฝนจะตกแล้วพี่น้องเริ่มมือนี่ ใช่ถึง ฟ้าจะขึ้นอย่างนี้ ของยังไงนะพี่น้อง นั่นนี่นั่นนี่นั่นดิโอ้โหนี่เนาะ ปลา ปลาน้อยหลายอ่ะ ปลาน้อยหลายอ่ะพี่น้องปลาน้อยเนี่ย เดี๋ยวจะมามุมเก่านี่เนาะ มุมที่เราเคยได้ อ่ะลมเสียงลมมาแล้วพี่น้อง นี่ปลาน้อยหลายพี่น้อง นี่พวกนี้ ปลาน้อยอันนี้ปล่อยไป ได้อยู่ตัวนึงพี่น้อง ปลาน้อยหลายพี่น้อง ปลาน้อยหลาย ปลาน้อยมันหลายไหมพี่น้อง ปลาน้อยหลายเดี๋ยวเอามาใกล้ๆเลยพี่น้องเนี่ยมันมุมแกนี่แหละ ว่าปลานี่พี่น้องเนี่ย ปลาหน่อยหลายอยู่นี่ พี่น้อง ไปขยับมาใกล้ๆแล้ว นี่แหละเฮาขยับมาใกล้ๆเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ขยับมาใกล้ๆเนี่ย นี่แหละลุ้นนำกันพี่น้อง ลุ้นนำกันลุ้นนำกันพี่น้อง จะหมานโมหมานเนาะ พอได้ออกหลายมือเลยพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็เลย ออกครับบ่ค่อยสำบายปานใดหุ่นปลาขึ้นดีหุ่น โอ้ ตุบตับอยู่ ห้อยปลามันล่องพี่น้อง ปลาล่องก็สิดีหน่อยนึงเนาะ ปลาอยู่นี่ ล่องตัวใหญ่เป็นหยังปลาเนาะ นั่นดินั่นดินั่นดิพี่น้อง ปลาหน่อยพี่น้อง คางดำ โอ้ ต้อนรับเฮากับแม่นคางดำโลด เนาะ นี่หลาย ต้อนรับเฮากับคางดำโลดพี่น้อง เฮ้ย มีหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ ยกไว้เรื่อยครับเดี๋ยวมันก็ลงมาได้ของเขาครับ ของอยู่ในน้ำ ของอยู่ในน้ำมันก็ธรรมดาพี่น้อง ปลาเลียนอยู่ดาดาปลามันขึ้นมันลอยครับปลามันลอย ลอยเหนือน้ำ ปลาที่ได้อยู่พี่น้องมือนี่ ไม่เหี่ยวดอกพี่น้องได้กินอยู่ดอกปลา ปลาปลาหน่อยที่หลายเลย แล้วผักตบลอยมาพี่น้องเศษผักตบก็เจ้าตัดผักตบ ปลา มันไปแผลปลาปลาที่ที่ร่องว่างแล้วพี่น้อง ที่ร่องฟองได้หรอกปลาก็ดี ร่องมุมร่องแขร่องกลาง ก็บ่ค่อยสำบายครับพี่น้องทั้งเป็นไข้ทั้งท้องเสีย เจ็บคอแขนพร้อมก็เลยพักไว้หลายมื้อแน่พี่น้อง เพิ่งได้ออกนี่แหละ เพิ่งได้ออกมา กำลังมาครับ กำลังได้ปลาตะเพียนตัวนึงกับปลานิลน้อยตัวนึง นี่นั่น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 พี่น้องสอง แต้มผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วบ่พลาดดอก ปลาอยู่นี่พี่น้อง ปลาตะเพียนหน่อยตัวนึง อยู่ที่มุม บอกแล้วมันบ่พลาดพี่น้องว่านี่ ว่านี่มันบ่พลาดอยู่แล้วพี่น้อง เนาะ ปลา นี่อยู่แล้วปลา นี่แต้มหนึ่งพี่น้อง อ๋อใส่เก็บไป แต้มสองพี่น้อง แต้มสองงามขึ้นมาหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่ เฮ้ยสองแต้มหวานเจี๊ยบพี่น้อง นั่นนั่น โอ้ยคางดำพี่น้อง นี่เงียบหลาย หนีบ่พ้นนี่ดีบ่คางดำพี่น้อง หนีคางดำบ่พ้นพี่น้อง หนีคางดำบ่พ้นเลย คางดำหลาย เศษผักตบสิหลายแน่นอนนี่ เพราะว่าเขาตัด เขา เอาเครื่องตัดผักตบครับผักตบ เครื่องตัดให้มันสับมันละเอียดวันก็ลอยมาตามน้ำเต็มพี่น้อง เต็มคลองครับเต็มคลอง อืม พอได้ออกหลายมือก็เมื่อยเด้พี่น้อง ยกสองสามบาทก็เมื่อยแล้ว พอได้ออกหลายมือหลายเนาะ อืม โอ้ย คางดำตัวนี้บ่ออกเลยพี่น้อง เศษผักตบลอยมาเต็มอยู่พี่น้อง แดดออกน่าสิเวิร์กอยู่เนาะหน่อยนึงพี่น้องมื้อนี้ แดดออกก็สิเวิร์กเนาะหน่อยนึงเนาะ แดดพันละออกปลามันนั่นล่องพี่น้อง ปลามันยังลอยยัง นั่นอยู่ แต่มันดีอย่างหนึ่งน้ำมันไหลพี่น้องมื้อนี้ น้ำไหลอยู่ น้ำไหล ไหลดีอยู่นั่น น้ำไหลดีแต่เศษผักตบมันหลาย <coughs> เศษผักตบหลายหน่อยหนึ่งพี่น้อง หลายก็บ่เป็นหยังมันเป็นเศษมันซื่อๆมันบ่แม่นก่อ โอ้ ปลาไปใส่เบิดแล้วพี่น้อง ปลามันจะล่องเลย ปลายังบ่ล่องพี่น้องปลายังบ่ล่อง มันล่องมุมพุ่นบ่ ล่องมุมฟังพุ่นบ่ โอ้พุ่นปลาลอยอยู่ฝั่งทางดำจุดๆเลยพี่น้อง ดำจุดเลยพุ่นพุ่น โอ้ ปลาขึ้นของปลาบ่ล่องปลามันลอยครับ ลอยลอยได้ริมตะลิ่งลอยลอยลอยริมตะลิ่งนี่ อืม เนาะ ว่าไงเขาเจ้าก็ยกดีติดดีเด้อพี่น้อง โอ้บ่ติดเด้อพี่น้อง ขยับมาถึงก่อน จบก็ร้อยหลาย เดี๋ยวจบก็ร้อยหลายเลยพี่น้อง โอ้ ป่านี่ นี่บ่ค่อยติดปานใดครับป่า อืมยับขยับไปหน่อยนึงพี่น้อง อืม ขยับไปหน่อยนึงพี่น้อง ไม่สิมีโตมี ยับจักหน่อยก่อน มีบ่น้อโตห้องมือนี่พี่น้อง แต่ก็พอได้อยู่ดอกกับข้าว ว่าสิมีกับข้าวกับน้ำอยู่มื้อนี้ นั่นนั่นดินั่นดิแล่นแล้วพี่น้อง ใส่ปลามันจะซ้ำนี่บ่ ใส่ปลาไหม เป็นปลานิโตหน่อย ใส่ปลา ใส่ปลาเข้มปลาแห้งนี่เนาะ เอาเฮ็ดปลาเข้มปลาแห้งนี่ มันใส่ปลาพี่น้อง โอ้ย เอาพี่น้อง ตัวที่สี่ตัวที่ห้าเอาจัดไปพี่น้อง ไปซีเรียสกับมันปลา เฮ็ดปลาแห้งปลาเข้มก็ได้พี่น้องเนาะ ปลาใหญ่ก็จะสิมีบ่มีหรอก ปลาใหญ่ก็จะสิมีบ่มีเด้อพี่น้อง นั่นนั่นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยอยู่ ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยอยู่พี่น้อง <laughs> ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยอยู่เอาจัดไป จัดไปจัดไปพี่น้อง โอ้บรรยากาศ ค่อยแดดครับค่อยแดดแล้วเห็นเมฆมาครับพายุมันเข้าบ่แต่ว่าพายุเข้าอยู่ แต่ว่าพายุเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นอยู่เนาะพายุเข้า ว่านี่ก็แดดคักเด้อมื้อวาน ว่าพายุเข้าซั่น น้ำไหลดีเด้อพี่น้องน้ำไหลเสมอมื้อนี้ น้ำไหลอยู่ ปลาคือบ่เข้าว่ะ โอ้ยเนาะ ปลามันอยู่เลาะข้างๆเนาะ ปลามันเข้าข้างรถเนาะ มันก็ล่อง ตรวจมึงนะพี่น้อง เรียกเสาก่อน เรียกเสาหน่อยนึงเรียกเสาหน่อยนึง เจอของใหญ่บ่ ไม่รู้เจอของใหญ่ ของใหญ่ไปหมดเนาะ ของใหญ่ไปใช้หมดไม่รู้ อืม เจอของใหญ่บ่ อยู่ช่วงไหนเนาะ นั่นดินั่นดินั่นดิอุ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้โห โอ้ยพี่น้องกระโปรง กระโปรงมาเลย อืม กระโปรงมาพี่น้องกระโปรง กระโปรง กระโปรงมาแล้วพี่น้องกระโปรง เป็นกระโปรงหน่อยพี่น้องเอ้ยกระโปรงใหญ่อยู่ไส บ่มีพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องกระพง เป็นกระพงหน่อยพี่น้อง กระพงใหญ่ไปใส่พี่น้องเออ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  เออกระพง ตัวที่สามของปีหกแปดครับนี่ โอ้ยได้แต่กระพงหน่อยนะพี่น้อง แต่ก็พอได้เยอะเนาะต้มกำลังแซ่บพี่น้อง หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบกระพงมาแล้วใสปิ้งพี่น้อง คักขนาดพี่น้อง กระพงมาแล้ว ใสๆพี่น้อง เอ้ยเนาะ บรรยากาศเฮาพี่น้อง โอ้ย เจอแต่กระพงหน่อยละ กระพงใหญ่ก็จะไปใส่ โอ้ ขอใหญ่ๆหน่อยบ่มีบ่ ขอใหญ่ๆบ่มีบ่กระพงพี่น้อง เออ อืม กระพงใหญ่มันอยู่สะพาน สะพานใหญ่ลาดยาวบ่มีกระพง มันกัดปลาหน่อย ใหญ่ไม่มีกัดปลา หอยมันเกาะน้อยว่า โอ้ย ปลานี่ น้อยหลายขนาดนี้ ว่างเราข้างๆบ่ได้พี่น้อง ว่าไอ้ผักตบมันลอยฟังนี่พี่น้อง ตบมันลอยฟังนี่ เออ เอานะคน เดี๋ยวค่อยไปสู่ผลงานที่บ้านแล้วกันเนาะ บรรยากาศการหาอยู่หากินก็ประมาณนี้แหละ ได้มั่งไม่ได้มั่งยกไปเรื่อยนะพี่น้องหาอยู่หากินแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆเนาะ แหกระดอกกระเดี้ยยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไปชมไปลุ้นไปชมกันว่าผลงานเราจะมีเยอะขนาดไหนวันนี้ รอลุ้นจะรอชมที่บ้านเลยนะครับเนาะนะคนเนาะ รอลุ้นรอชมที่บ้านนั่นแหละนะคนว่า ผลงานเราจะเยอะขนาดไหน จะรอดเหี้ยวรอดเหี้ยวแล้วแหละนะคนได้กระพงมาตัวหนึ่งหวานเจี๊ยบ รอชมที่บ้านนั่นแหละนะคน ครับนะนะคนเราก็มาถึงบ้านแล้ว วันนี้เรามาถึงบ้านแล้ว เรามาชมผลงานกันเลย ฝนก็ตกใส่หลายรอบเหมือนกัน โอ้โหปลาก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่งเนาะ ยังพอได้กินครับยังพอตัวรอดได้ครับ หมานเหมือนเดิมแหละพี่น้องไม่มากก็น้อย มีเพิ่มเติมมาก็คือกระพงครับวันนี้กระพง เอาไปชมผลงานกันเลยครับอ้าวนี่ผลงานเรานะคนนี่ มันก็ตัวใหญ่มากไม่ตัวใหญ่มาก นี่กระพง กระพงก็ตัวใหญ่มากมาก โอ้ย นี่ครับนะคนนี่ ก็ตัวสวยๆอ้วนๆอยู่ สวยๆอ้วนๆอยู่นี่ นี่คางดำนี่คางดำนี่ไม่ใช่ จะใหญ่กว่าปลานิลเลยเหรอนี่คางดำตัวไม่เล็กเลยนะนะคนดูดิ โอ้โหเทียบกันดูดิ อืม ก็ยังพอได้กินเนาะนี่นะคนนี่ พอได้อยู่ได้กินนี่ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะผลงานเรา ไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่ อย่างว่าละทั้งครึ้ม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเนาะมัน บรรยากาศมันมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะทั้งฝนเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ปลาไม่ค่อยล่องครับ แดดไม่ดี นะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับฝากผลงานไว้ด้วยฝาก ผลงานยอครับฝากช่องแอ๋กะด้อกะเดี้ยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย